เขาเอื่อมออกมานะเล้วมีกลิ่นเหม็นๆนะแล่จะมีรสสมฮิตโรเดอร์สูต er นี้อันนี้เป็นขิงแกเด้เอเอาประมาณห้วนนึงเนี่ยเอามาละกานที่ชิ อันนี้เป็นใบกระเพราเนาะใบกระเพราเนี่ยเอาห้ายอดเดอ้อเอามาละกระเด็ดเอาเต็ใบมนเลยต่อมากะนี้โหระพาเดอ้โอโหระพาก็เอาห้ายอดเดอ้อ ต่อมาอีกกน,นี่ซาลเนเดอร์ซาลเนก็นเอาห้ายอ,เด,อ,อดเด้อต้มกับน้ำสองลีเดอร์ ต้มให้ได้5นาทีนะน้ำยามันอองแล้ว เวลาเอื่อมเนาะเอื่อมแล้วมีกิ่นเหม็นออกมานแล้วก็มีรสส้มไดดอฮเตอร์ซูนีเรยมีอาการเด่นนั้นเหตุแบบนี้เลยเดอ้เอเหตุแบบนี้ดื่มสามเวลาเดอ้อดื่มตอนเชร้าตอน่วยแล้วก็ตอนเย็นตอนแรงใช่ไหมดื่มก่อนอาหารเน้ะ เอจึงสีบ่บวกเกินหม้อหนึง่งสองหม้อเศร้าเลยหอมหลายเอาไปเห็ดเด้อบอกคนดื่นน่ำเนี่ยเด้อไป